วันนี้พลอยขอกลับมาคุยกับเจ้าของร้านน้ำและยำกันอีกครั้งนะคะ ว่าที่ไปที่มาของร้านเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไร แล้วทำไมมันถึงดังได้ขนาดเนี้ยทำไมพี่ถึงตั้งชื่อว่าร้านน้ำและยำ
ก็ตอนแรกที่ที่ทำนะ มิลล่าเล็กๆเลยนะ มียำ มีน้ำขวด น้ำอัดลม ตอนแรกก็ขึ้นป้ายว่าน้ำและยำนะ พอน้ำและยำปุ๊บเราคิดว่าเราไม่เอาน้ำแล้ว มันก็จะเป็นและยำและยำใช่ไหมมันก็ขาดตัวหน้าไป ผมก็เลย เอาน้ำและยำดีกว่า เออ ก็ก็เลยชื่อนี้ก็เลยตั้งมาสามปี คนอื่นก็นะเอ้ยน้ำและยำเว้ยน้ำน้ำและยำเว้ยประมาณนี้นี่แหละไม่มีอะไรมากเลย เกิดจากที่ขายอยู่บนสะพานรถคันเล็กๆ แล้วก็ขยับขยายมาเป็นรถตู้สีเหลืองอยากมีอย่างอื่นด้วยมีต้มยำมีอะไรคือเด็กมาได้คนสูงอายุมาได้ นั่งทานสบายก็เลยมาได้ตรงนี้
ว่าแต่พี่ใส่เครื่องเยอะๆแน่นๆขนาดเนี้ยพี่ขาดทุนบ้างไหมคะ
กำไรถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนนะแค่กำไรมันน้อยเฉยมันไม่ขาดทุนหรอกร้านไหนก็ไม่ขาดทุนแค่กำไรมันเยอะหรือน้อยเท่านั้นแหละมันไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว ของยำนี่เรารู้วัตถุดิบที่สดเราก็ซื้อในที่ที่เราหาได้ แล้วก็ร้านอยู่ติดทะเลเราก็หาวัตถุดิบที่ราคาไม่ไม่ไม่แพงได้แต่สด เราก็มาขายในราคาที่ย่อมเยาร้านผมนะฮะฝากร้านน้ำและยำ
เรามาฟังลูกค้ากันบ้างดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไง
ตั้งแต่อยู่ร้านเก่าตรงสะพานสุดสะพานใหม่เลยเอ้ยสุดสะพานบางทรายเลยครับทุกอย่างเลยของยำร้านนี้แต่ถ้าลูกค้าจะมากันก็ต้องเป็นยำปูอะไรอย่างเงี้ยยำปูต้องโทรมาสั่งก่อนตอนนี้มีไข่ตุ๋นก็จะสั่งไข่ตุ๋นมาก็หลักๆจะมีประมาณนี้ครับยำปูยำหอยแล้วก็กุ้งยำกุ้งสดอะไรอย่างเงี้ยนี่ขาดไม่ได้น้ำแข็งฟรีน้ำแข็งฟรีใครจะมาต้องน้ำแข็งฟรีนี่ที่นี่เลยสายดื่มต้องที่นี่เท่านั้น
รู้หรือยังคะว่าน้ำและยำเขาจัดโปรด้วย สุดคุ้ม สี่ อย่างจากราคาเดิม สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เหลือแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ร้านจะหยุดทุกวันศุกร์ ครัวปิด สาม ร้านปิด สี่ ใครอยากสั่งเมนูล่วงหน้า ทักไปทางเพจได้เลยนะ